วันนี้พี่ซันมาทำอะไรครับ
นี่เลยครับอาทำไอติมครับใส่น้ำละอันนี้ครับ
เหรอครับ
ทำไอติมผลไม้
ครับ อ่ะ ผลไม้
อันนี้อะไรมะละกอ
มะละกอ
องุ่น
องุ่น
แตงโม
แตงโม
ส้ม
ชุ่ม
แตงไทย
แตงไทย
อันนี้แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล
โอเค เรามาทำ
อ้าวไหนทำยังไงครับทำให้ดู
ต่อไป แอปเปิ้ล
เปิด
เฟีย เอาเนี่ยค่ะ
อย่าพึ่งครับ ต้องใช้ช้อนนะครับ
ครับ
ครับตักเลยเอาไหนก่อน
เอานี้ก่อน
เอา
โอเคตักใส่นี่นะครับมาเดี๋ยวแม่ช่วยเดี๋ยวแม่ช่วยนะครับ
องุ่นก่อนแล้วครับ อ้าว ให้แม่ช่วยนะครับ
ครับแม่ออม
ตักใส่นี่ก่อนนะครับ
โอ้แม่ออมเก่งจัง
ครับ
ใส่เยอะ
ใส่เยอะเลยเหรอ
ใส่เยอะเลย
พี่จานตักน้ำเชื่อม ใส่ ครับ สอง
นี่ครับเป็นน้ำเชื่อมของเราที่ ทำเสร็จแล้วนะครับ
ตุ้ย
แม่ออมปั่นเลยทีนี้
อันนี้แม่ออมจะปั่นนะครับเด็กทำไม่ได้นะคะ
โอ้ยสวยจังเลยอ่ะ
สวยไหมเพื่อนๆดูเพื่อนๆดู
เย้
โอ้ อ้าวทีนี้ เอาใส่อันไหนครับพี่ชาน
เนี่ย
ใส่นี้เลยเหรออ้าว ใส่ให้เพื่อนๆดูดิพี่ชาน
เอาอันนี้ออกก่อน
ครับ
ครับต้องเอาออกก่อนนะ
พี่ซันเป็นคนเทครับ
อ้าวพี่ชานคนเทเลยครับ เอาเทเบาๆนะครับพี่ชาน ว้าว
โอเคจ้ะ
ต่อไป
อย่าเพิ่งนะครับเอาใส่อันนี้ไว้ก่อนนะ ใส่อันนี้ครับ
ปั่นอันไหนต่อครับทีนี
พักไว้ก่อนนะคะ
้
พี่ซันทำอะไรต่อครับ เดี๋ยวแม่ช่วยเดี๋ยวแม่ช่วยมาเดี๋ยวแม่ตักให้นะครับ
เอาแม่เอา เร็วแม่ นี่แม่
อ้าวใส่น้ำเชื่อมลงไปเลย
ใส่ลงไป
เอาพี่ชันเทเลยครับ
ซันเทเลยครับ
เทลงเลย อ้าวปั่นเลยไม่เอาปั่นเลยทีนี้อ้าว โอ้โหมันเสียงดังเหรอพี่ซัน อ้าวไหนทีนี้
เทลงมา
แตงโม
เท ลงมาเลยนะ เทให้เต็ม
เทเลยอ้าวซันเอาไปเทครับ เบาๆนะเบาๆนะ
เอ๊ะเพิ่ง
เดี๋ยวหกนะพี่ซัน
เดี๋ยวแม่ช่วยนะ
พอแล้ว โอ้โหอ้าว
ต่อไปนี่
เสียบไม้ครับ
เสียบไม้
ใช่
เสียบไม้ครับ อันนี้นะครับ
เสียบไม้ไว
อันนี้บ้างอันนี้
้ เอาใส่อันนี้บ้าง โอ้เอาใส่อันนี้บ้าง
ยังไม่ใส่อันนี้เลยค่ะครับ
อ้าวเอาใส่เลยพี่ซันเอาใส่เบาๆนะครับ บอกพอแล้วพอแล้วพอแล้วอ้าวพอแล้ว
แล้วไป
พี่ซันเสียบไม้ครับ
ไหนคะอันนี้เหรอครับ
เสียบไม้เลย ครับ
เสียบได้ไหมครับเดี๋ยวแม่เอาช่วย
ว้าว จริง เหรอไม่มีอันนี้เลย
อ้าวทีนี้ปั่นอันไหนครับ
ปั่นอันไหนอีก
เอาปั่นอันนี้ หนูปั่นช่ม
ปั่นส้มเอาตักใส่
จะใส่เต็มเต็ม
โอเค มาเดี๋ยวแม่ช่วยเดี๋ยวแม่ช่วย โอ้ยมันไหลไปเนาะ มันไหลไปมันไหลไป โอเค ตักน้ำเชื่อมใส่ก่อน3
อย่าง
ช้อน
แม่เทลงมาเลย
โอเค
เทเยอะก็หวานนี่
โอ๊ย เปียกหมดแล้ว เปียกหมดแล้ว ประเทศหนูเปียกหมดแล้ว
ครับอ้าวทีนี้ปั่นเลยครับ
ไอ้หนักน้องเท
อ๋อเดี๋ยวอันต่อไปนะคะ
อ้าว ไม่ออมปั่นเลย
ไม่เอาเทลงมาเลยอ่ะ เทลงมาเต็ม
อ้าวไหนเอาใส่อันไหน
ค่อยๆเท อย่ามันร้อน
พอแล้วครับ อ้าวพอแล้ว เต็มยัง ว้าวพอดีเล
พอดีเลยเสียบไหมครับ
ยเอาปิด
ยังไม่ได้ใส่อันนี้เลย
ครับไม่เป็นไรครับ
อันนี้เลย
อันต่อไปไง
โอ้ย
อันนี้ใส่อันนี้นะ โอ้สีสวยมากอ้าวตอนนี้เราก็ทำไอติม
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเดี๋ยวเรา
ไปแช่ช่องฟิต
แช่ช่องฟิตกัน นะคะ
ค่ะ
หลังจากที่ไอติมเราแข็งตัวแล้วนะครับเราก็
ว้าวมันแข็งแล้ว ว้าวดูเพื่อนๆดู อ้าวทำไมของพี่ซันถอดไม่ออกเหรอลูกโอ้สงสัยมันจะหลุดแน่เลย
ใช่
ดูของแม่ออมสวยมากเลยนี่ที่ถอดออกมาเอาซันถอดมาว้าว อ้าวไหนลองกินให้เพื่อนๆดูหน่อยสิครับเอาไหนกินแตงโมแตงโมไหน แตงโมไหนครับอ้าวลองชิมเป็นยังไงอร่อยไหมอร่อยเอากัดให้เพื่อนๆดูทีนี้กัดให้เพื่อนๆดู กัดส้มเหรอ เอ้ยกัดเลย เป็นยังไงครับแม่ออมเป็นยังไงอร่อยไหม
อร่อย อร่อยมากเลย อร่อยไหมพี่ซัน
อร่อย
ถ้าชอบก็อย่าลืม
กดไลค์ กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ